Good Morning ตอนเช้าของวันที่สามบนเกาะขามใหญ่ วันนี้ตื่นกันแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะไปขับรถเล่นรอบเกาะกันเหมือนเดิม พอขับรถเล่นกันจนพอใจแล้วก็กลับมากินข้าวต้มกันค่ะ เขามีมื้อเช้าให้เป็นข้าวต้มทะเลนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ขึ้นไปพักกันบนห้องจนแดดเริ่มเบาแล้วก็ออกมาชมวิวกันต่อค่ะ
น้ำสวยมาก แล้วก็ไม่มีแดดด้วย อุ๊ย อันนั้นเกาะอะไรอ่ะ So beautiful ว้าว อุ๊ย นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอ้วนมาก ตัวอะไรอ่ะ ทุกคนนี่ตัวอะไรคะ
นี่ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้นะคะ เราไปเจอตอนที่เรากำลังเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันคือ มันหน้าตาเหมือนปิงอะหรือว่าจะเป็นปิงทะเลไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า โอเค ตอนนี้พวกเราก็พากันขับรถเล่นหาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังแว้นไปเที่ยวกันนะคะ รอบเกาะ เกาะส่วนตัวจัดไม่มีคนเลย
อยากบอกว่าที่เกาะขามใหญ่เนี่ยมุมถ่ายรูปก็สวยไม่แพ้ที่เกาะสีชังเลยนะคะ และที่สำคัญเกาะเนี้ยแบบเป็น feel ค่อนข้างส่วนตัว เพราะว่าคนไม่พลุกพล่านแล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานด้วย ขับสกูตเตอร์ไปชอบมุมไหนก็จอดถ่ายรูปได้เลย สรุปวันนี้ทั้งวันคือขับชมวิวเลาะถ่ายรูปกันฉ่ำเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งเล่นอยู่ที่ริมชายหาด ก่อนหน้านี้เราก็ไปเล่นน้ำกันมานะคะ สนุกมากๆ เล่นเสร็จก็หิวค่ะ เลยสั่งอาหารเย็นกินกัน วันนี้ก็จะเป็นเมนูไก่ทอดน้ำปลา แล้วก็เมนูนี้สั่งซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่าอร่อยมากๆ กุ้งราดซอสมะขาม ตามมาด้วยต้มยำทะเลแซ่บๆ คือจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ กินอิ่มแล้วก็รีบเตรียมตัวเข้านอนเพราะว่าพรุ่งนี้ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้ว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าของวันที่สี่นะคะ วันนี้เราก็พากันลงมานั่งกินข้าวต้มมื้อเช้ากันเหมือนเดิม แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำเก็บกระเป๋าเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
คุณแม่ค่ะ
อยากบอกว่านอกจากบรรยากาศของที่นี่จะ feel good แล้วผู้คนที่นี่ก็คือน่ารักมากๆค่ะ
น้องก็ take care ดีมากๆ เกี่ยวกับดูแลดี
เอาจริงไม่อยากกลับบ้านเลยอ่ะอยากอยู่ต่อ เพราะว่าติดใจอะไรหลาย ๆ อย่างของที่นี่ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งเรือเล็กจากเกาะขามใหญ่เพื่อที่จะไปขึ้นเรือใหญ่ที่เกาะสีชังนะคะ โอเค ตอนนี้เราอยู่บนเรือใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ คนเยอะมาก ๆ ช่วงนี้เพราะว่าเกาะสีชังกำลังเป็นกระแสนะคะ สังเกตได้คือเรือจะเต็มทุกรอบเลย ทีนี้พอมาถึงท่าเรือเราก็นั่งตุก ๆ ไปที่เซ็นทรัลศรีราชาค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อตั๋วรถกลับพิโลกกันนะคะ แล้วคือกว่ารถจะมาก็อีกประมาณ สาม ชั่วโมง พวกเราก็เลยพากันเดินเข้าไปหาอะไรกินในเซ็นทรัลกันค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันต่อ แล้วเซ็นทรัลที่นี่คือกว้างใหญ่มากๆ เดินวันเดียวไม่หมดอะแล้วดูสภาพที่มาเดินนะคะ มาชุดนี้เลยเพราะว่าไม่มีชุดจะใส่แล้ว เดินไปเดินมาอาหารย่อยก็เริ่มหิวนะคะ ก็เลยไปซื้อไอติมกินต่อ สรุปไปเที่ยวทริปนี้นะคะ กลับบ้านมาน้ำหนักขึ้นประมาณ สองกิโล ที่เห็นในคลิปนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วกินเยอะกว่านี้มาก จังหวะนี้เราก็เดินเล่นดูของเพื่อที่จะฆ่าเวลานะคะ ระหว่างรอรถ มาถึงตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นเวลาที่รถจะมาแล้วนะคะ พวกเราก็เดินลงไปข้างล่างจะออกไปนั่งรอรถกัน
เพื่อที่
แล้วทีนี้ก็เดินผ่านร้านไอติมก็เลยหิวอีกรอบนึงจัดอีกหนึ่งแก้ว กินจนเพื่อนบ่นนะว่ามึงแดกอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก็หาผัวไม่ได้ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงที่รอรถนะคะ มีไดโนเสาร์ให้ดูเล่นด้วย สำหรับทริปนี้ก็จบแล้วนะคะ เป็นทริปที่สนุกมากๆ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกลับช่องทำงานหาเงินหาตังค์มาเที่ยวต่อนะคะ เจอกันทริปหน้าแล้วกันเนาะ บาย